สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คณะผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี จึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อให้ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยในช่วงเช้าเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์10 รูปจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 91 รูป และเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำกล่าวถวายพระพรว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่อยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานพระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสกนิกรชาวไทย ตลอดจิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565